ในเรื่องของโควิด -19 การกลายพันธุ์เกิดขึ้นในไนจีเรียแอฟริกา นะครับก็เป็นคนละสายพันธุ์นะครับจากอังกฤษนะครับอังกฤษตอนนี้ก็ระบาดไปเยอรมนีลามมาญี่ปุ่นนะแต่ยังไม่ได้เข้ามาไทยในส่วนของไทยเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่มาจากอินเดียนะครับสำหรับสายพันธุ์ของ ที่มีการกลายพันธุ์ นะครับ ของอังกฤษนะครับแล้วก็ของไนจีเรียนั้นก็มีความรุนแรงทางติดเร็วนะตายเร็วว่าง่ายๆนะครับซึ่งโควิด -19 ตอนนี้ทะลุ 80 ล้านคนไปแล้วนะครับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาและหลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยกำลังเกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 วันอะไรวันคริสต์มาสซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนในเชิงงานสังเคราะห์ไว้แล้วนะครับว่าในเชิงสถิติแล้วจะเกิดปรากฏการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราว สถานการณ์การต่างประเทศ เรามาเริ่มต้นสถานการณ์ที่น่าสนใจไปเหตุการณ์คาร์บอมย่านดาวน์ทาวน์ เนชวิลล์ครั้งมโหฬารเช้าวันคริสต์มาส จนเจ้าที่สหรัฐนะครับเชื่อจงใจนะครับกระทำแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บ นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นจากรถ RV นะครับต้องสงสัยจอดใกล้ AT&T นะครับเวลา 6 นาฬิกา ตรงกับวันคริสต์มาสนะครับส่งผลทำให้มีคนไม่ต่ำกว่า 3 คนได้รับบาดเจ็บและอาคารบริเวณนั้น 20 หลังได้รับความเสียหาย ควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าตำรวจ เนชวิลล์นะครับสำนักงานรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกาชี้ตรงกันเป็นการกระทำที่จงใจ และกำลังสอบสวนรถ RV ที่ก่อเหตุระเบิดครั้งนี้นายกรัฐมนตรีเมืองนะชี้ เหมือนเป็นการคาร์บอมด้านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริการับรายงานสรุป สถานการณ์แล้วและกำลังติดตามสถานการณ์ CNBC สื่อสหรัฐอเมริกาก็รายงานว่าการระเบิดทำให้มีการอพยพเกิดขึ้น อย่างโกลาหลในเวลา 6:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ที่ย่านดาวทาวน์เมืองเนชวิลล์รัฐ เทนเนสซีนะครับ ทั้งควันดำพวยพุ่งแล้วก็ไฟสามารถมองเห็นได้จากพื้นที่โดยรอบอ้างอิงจาก Twitter ของตำรวจ หนังสือพิมพ์ US เอทูเดย์รายงานว่าการสัมภาษณ์ของคูเปอร์เชื่อว่าสภาพการระเบิดที่เกิดขึ้นเหมือนจากการระเบิดคาร์บอมซึ่งแน่ใจว่ารถ RV เกิด ระเบิดนั้นมีคนอยู่ด้านในหรือไม่เหตุการณ์ระเบิดเหมือนคาร์บอมเขากล่าวและชี้ว่าด้านดาวเทาที่เกิดเหตุในเวลานี้ถูกปิดกั้นและห้ามคนเข้าเพื่อความปลอดภัยซึ่งก่อนหน้านี้ นะครับมีรายงานว่าจะมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในสหรัฐอเมริกาและก็จะมีการยกเลิกการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งมีการถกเถียงกันมาอย่างมาก ในที่ประชุมจากการรายงานข่าวของสื่อมวลชนในขณะที่โป๊ปฟรานซิสนะครับให้โอวาทวันคริสต์มาสเรียกร้องทั่วโลกแบ่งปันวัคซีนโควิด -19 สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะฮะประมุขแห่งคริสตจักรคาทอลิก นะครับทรงให้โอวาทเนื่องในวันคริสต์มาสเรียกร้องให้ทุกคนเข้าถึงวัคซีนโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นะครับพร้อมวิงวอนประเทศต่างๆร่วมกันในหนทางแห่งการบรรลุพ้น นะฮะหลุดพ้นจากโรคระบาดใหญ่ฮะที่กำลังเกิดขึ้น นะครับซึ่งต้องยอมรับว่าควีนอลิซาเบธ นะครับ พระราชินีของ อังกฤษก็ปรากฏว่ามีพระดำรัสอวยพรวันคริสต์มาส ส่งกำลังใจชาวอังกฤษสู้กับโควิด -19 นะครับสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2นะครับแห่งอังกฤษทรงมีพระดำรัสต่อเนื่องนะครับเนื่องในวันคริสต์มาสโดยมีการพระราชทานกำลังใจให้แก่ผู้คนที่สูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักจากโรคระบาดโควิด -19 และตรัสเพียงการโอบกอด กันมีความหมายมากในห้วงเวลานี้ซึ่งอังกฤษต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 นะครับแล้วก็เกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้น ประกอบกับสถานการณ์ขณะนี้นะครับเกิดการแพร่ระบาดไปในหลายประเทศโดยเฉพาะในประเทศเยอรมนี นะครับการแพร่ระบาดของ โควิด -19 ตอนนี้ยังไม่หยุดนะครับแต่ในเชิงสถิตินะฮะสองเหตุการณ์ที่ผ่านมาภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น นะครับหลังจากวันที่เท่าไหร่จำได้ไหมครับ25 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 ในประเทศไทยก็มีการก่อเหตุ <coughs> เผารถขององค์การบริหารส่วนตำบลเกิดขึ้น ผมเคยเรียนไว้ล่วงหน้านะครับว่าสถานการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นตามเวลาเป๊ะคราวนี้เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาและเกิดขึ้นในประเทศไทยสิ่งเหล่านี้ต้องยอมรับนะครับว่าในเชิงสถิตินั้น ถ้าเข้าใจจะแม่นยำขณะนี้กระทรวงมหาดไทย ก็มีการประกาศเตือน <coughs> พายุที่จะพัดผ่านเข้ามายังประเทศไทยเป็นพายุโซนร้อนอีกระลอกหนึ่งทำให้ความกดอากาศต่ำของไทยเนี่ยนะครับทำให้มีอากาศร้อนมากขึ้นอุ่นมากขึ้น ในขณะที่โควิด -19 ระบาดในทุกทวีปผวาคุมเข้มเดินทางสกัด การกลายพันธุ์ของโควิด -19 นะครับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกนะครับเพิ่มขึ้นแตะหลัก 80 ล้านคน นะครับโดยล่าสุดมีรายงานพบผู้ติดเชื้อแอนตาร์กติกนะครับแอนตาร์กติกาซึ่งหมายความว่าไม่เหลือทวีปใดๆเลยในโลกนะครับที่รอดจาก โควิด -19 หรือการระบาดใหญ่ในคราวนี้ขณะเดียวกันมีการพบเชื้อ โควิด -19 กลายพันธุ์แพร่ระบาดหนักในอังกฤษซึ่งทำให้หลายชาติหันมาใช้มาตรการปิดพรมแดนไม่ต้อนรับผู้เดินทางมาจาก สหราชอาณาจักรนะครับขณะที่องค์การอนามัยโลกยันการกลายพันธุ์ไวรัสเป็นเรื่องปกติและเชื่อว่าวัคซีนที่มีใช้อยู่ในปัจจุบัน สามารถที่จะ ทำการรับมือได้สำหรับสถานการณ์โควิด -19 นะครับในขณะที่ตอนนี้ เจออีกฮะ การกลายพันธุ์ในไนจีเรียนะครับแต่ละตัวแต่คนละตัวกับในอังกฤษเอาละสินะครับ ดูเหมือนว่าวัคซีนกลายพันธุ์ใหม่กลายเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในไนจีเรียนะครับและเป็นตัวละคร เป็นคนละตัวกับ กำลังระบาดอย่างหนักในสหราชอาณาจักร จากการเปิดเผยของหัวหน้างานควบคุมโรคแห่งทวีปแอฟริกาแต่ระบุยังจำเป็นต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติม กล่าวนี้นะครับมีขึ้นหลังจากที่สหราชอาณาจักรแอฟริกาใต้ ต่างรายงานสายพันธุ์ใหม่ ของไวรัสนะครับซึ่งดูเหมือนจะ แพร่เชื้อได้ง่ายกว่าเดิมจนนำมาซึ่งการออกข้อจำกัดด้านการเดินทางครั้งใหญ่และการปั่นป่วนความยุ่งเหยิงในตลาด เงินทุน นะครับNK กาชงเปิดเผยว่าพบสายพันธุ์ใหม่ ของโควิด -19 ในไนจีเรียและแอฟริกาใต้นะกระตุ้นให้มีการประชุมฉุกเฉินศูนย์ควบคุมป้องกันโรคแห่งแอฟริกาในช่วง กลางสัปดาห์ที่ผ่านมา การปรากฏตัวของไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์ที่มีขึ้นในเคสของผู้ติดเชื้อ นะครับโควิดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งในแอฟริกาใต้และไนจีเรีย โดยสัปดาห์ที่แล้วไนจีเรียได้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ถึง 52 คนขอไป 52% นะครับส่วนแอฟริกาใต้เพิ่มขึ้น 40% นะครับนอกจากนี้เขายังบอกอีกว่ายังไม่ปรากฏ ฐานว่าสายพันธุ์ใหม่ของโควิด -19 เป็นการส่งเสริมการระบาด ที่หนักหน่วงในไนจีเรียแต่เตือนว่าประเทศแห่งนี้มีศักยภาพในการถอดรหัสพันธุกรรมน้อยกว่าสหราชอาณาจักร นะครับนอกจากนั้นเอ็นเคนกาชงยืนยันว่าศูนย์ควบคุมการป้องกันการแพร่ระบาดรวมถึงศูนย์ศึกษาจีโนนะครับไวรัสติดต่อในไนจีเรียจะดำเนินการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ผู้อำนวยการทั่วไปของศูนย์ควบคุมป้องกันโรคของไนจีเรียได้เขียนบน Twitter นะครับว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีจำนวนตัวอย่างเพิ่มขึ้นอย่างมากสำหรับการส่งไปยังห้องปฏิบัติการวิจัยศูนย์ควบคุมป้องกันโรคของไนจีเรียนะครับรวมมันทำให้การตรวจล่าช้าผิดปกติแต่เรากำลังทำงาน 24 ชั่วโมง นะครับไนจีเรียเป็นประเทศที่มีประชากร 200 ล้านคน มากสุดในแอฟริกามีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 น้อยกว่าประเทศในทวีปเดียวกันโดยผู้ติดเชื้อสะสม เพิ่งผ่านนะครับหลัก 80,000 คนนะครับแต่จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันพุ่งเป็น 1,000 คนเป็นครั้งแรกในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยรวมแล้วทวีปแอฟริกาพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ 2.5 ล้านคน คิดเป็นราวๆ 3.3% ของผู้ติดเชื้อนะครับทั่วโลกนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ฝรั่งเศส ญี่ปุ่นนะครับพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 กลายพันธุ์เป็นครั้งแรก นะครับฝรั่งเศสพบผู้ติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์นะเคสแรกนะครับขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อและการเสียชีวิตจากโควิด -19 ยังสูงลิ่วนะครับกระพือความกังวลว่าระลอกใหม่ของการแพร่ระบาดกำลังเล่นงาน ชาติเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของยูโรโซนอย่างหนักนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าญี่ปุ่นพบเคสแรกของโควิด -19 กลายพันธุ์เช่นกันตอนนี้ก็ละลุกลามใหญ่โตเอาจนไม่อยู่แล้วนะครับสำหรับการกลายพันธุ์ที่กำลังมีการแพร่ระบาดซึ่งเริ่มต้นจากอังกฤษไปเยอรมนีคราวนี้ไปญี่ปุ่นไปไนจีเรีย นะครับการกลายพันธุ์ใหม่ของโควิด -19 เกิดขึ้นทุกครั้งสำหรับการแพร่ระบาดระดับโลก นะครับเหตุการณ์ขย่มขวัญรัสเซียแพร่คลิปยิงจรวดโฉมขีปนาวุธใหม่ที่สุดล้ำขึ้นมานะครับบริษัทค้าอาวุธใหญ่ของรัสเซีย คาลาชนิคอฟนะครับเปิดตัวอาวุธใหม่สุดไฮเทค นะครับขีปนาวุธนำวิถี 9M333 ขีปนาวุธนะครับไม่จำเป็นจะต้อง นำวิถีเพิ่มเติมหลังการยิงหรือยิงแล้วลืม ซึ่งมีพิสัย นะครับศักยภาพทำลายเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์และก็โดรนที่บินใน ระยะต่ำซึ่งก็เป็นการแสดงศักยภาพ หลังจากที่สหรัฐอเมริกายืนยันมีการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมนะครับจากการอ้างเครื่องของขีปนาวุธแล้วก็มีการขายอาวุธให้กับอิหร่าน ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจนะครับบอกว่าจีน จ่อ sanction สหรัฐอเมริกาขึ้นเบอร์หนึ่งอันดับโลกในอีก 8 ปีข้างหน้า นะครับจีนมีแนวโน้มจะก้าวแซงสหรัฐอเมริกาขึ้นเป็นประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกในปี 2028 หรือเร็วกว่าที่ประเมินไว้ถึง 5 ปี นะครับเนื่องจากมีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ แตกต่างของสองมหาอำนาจในยุคโควิด -19 นะครับศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและก็ธุรกิจ นะครับเปิดเผยรายงานประจำปีนะครับบอกว่าการแข่งขันด้านเศรษฐกิจและการใช้อำนาจละมุน ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนกลายเป็นธีมของเศรษฐกิจนะครับ มาสักพักใหญ่ๆแล้วโควิด -19 และผลกระทบจากเศรษฐกิจที่ตามมาทำให้จีนกลายเป็น ฝ่ายได้เปรียบมากขึ้นในช่วงการแข่งขันซึ่งตอนนี้กลยุทธ์ของจีนเนี่ยนะครับผูกมิตร กลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาสร้างแต่ศัตรู ในขณะจำคุก 12 ปีศาสตราจารย์ของรัสเซีย นะครับฆ่าหั่นศพ แฟนสาวซึ่งปรากฏว่าเป็นลูกศิษย์ อาจารย์สอนวิชาประวัติศาสตร์ชาวรัสเซียนะครับถูกศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลา 12 ปีครึ่งหลังก่อเหตุสะเทือนขวัญนะครับฆ่าหันศพแฟนสาวที่เป็นลูกศิษย์ของตัวเองเมื่อปีที่แล้ว ศาสตราจารย์โอเร็กโซ โกลอฟนะครับวัย 64 ปียอมรับสารภาพต่อศาล ใน นครซิดนีย์ นะครับ ขออภัยในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กว่าเป็นคนลงมือฆ่านางสาวอนาสตาเชีย เยสเซนโกนะครับแฟนสาววัย 24 ปีโดยอ้างว่าทำลงไปเนื่องจากมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรงจนเกิด บันดาลโทสะ นะครับ โซโกลอฟนะครับ ซึ่งเคยได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ จากรัฐบาลฝรั่งเศสเมื่อปี 2003 ถูกจับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แล้วมีคนพบเขาอยู่ในสภาพเมาไม้ จนเดินตกแม่น้ำในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กและพบว่าในกระเป๋าสะพายมีท่อนแขนของหญิงสาวคนหนึ่งรวมอยู่ด้วย ผู้พิพากษาได้ตัดสินจำคุก คนดังเป็นเวลา 12 ปีครึ่งในฐานความผิดฆาตกรรมและครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย นะครับเขาเป็นอาจารย์สอนของมหาวิทยาลัยชื่อดังและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลของรัสเซียเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสมีผลงานเขียนหลายเล่ม เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสในยุคของพระเจ้านโปเลียนนะครับ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของ โซโกลอฟนะครับหลายคนออกมาเปิดโปงว่าอาจารย์มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายอย่าง และเรียกร้องให้ผู้บริหารทำการสอบสวน นะครับนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน ระบุว่าแต่ละปีจะมีผู้หญิงของรัสเซีย 16.5 ล้านคน ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัวแต่ความพยายามกดดันกฎหมายต่อต้านความรุนแรงนะครับปกป้องเหยื่อยังไม่ประสบความสำเร็จนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัสเซีย มีผู้หญิงคนหนึ่งฮะปรากฏว่าเขาดังอย่างข้ามคืนนะครับปรากฏว่ามีคนไปแห่ติดตามนะครับนางแบบทรงโตหลัง IG โป๊ปฟรานซิสกด รูปไลค์รูปวาบวิวสำหรับเธอซึ่งเธอก็เป็นรายที่2แล้วนะครับ ตานาเลียนะครับกาลีบอนโตซึ่งเป็นต้นตอนะครับของประเด็นฉาว หลังจากบัญชีอินสตาแกรมของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขของคริสตจักรแคทอลิกนะครับกดรูปวาบวิวของเธอกลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืน นะครับปรากฏว่ามีคนติดตามเพิ่มถึง 600,000 คนภายในเพียงไม่กี่วัน นะครับและตอนนี้เธอกำลังทำเงินจากเรื่องฉาวดังกล่าวนะครับซึ่งมีการอ้างว่าตนเองเป็นคนเคร่งศาสนาทำพิธีในโบสถ์อยู่เป็นประจำให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเธอรู้สึกช็อกเมื่อเห็นยอดไลค์และคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่ดูเหมือนว่าเธอจะยินดีกับความเต็มใจ กับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน นะครับนางแบบรายนี้ภาพส่วนใหญ่ในอินสตาแกรมเป็นรูปของเธอใส่บิกินี่และอาศัยอยู่หมู่ที่ไมอามี่บอกว่าผู้ติดตามใหม่จากกลุ่มคนที่รักและศรัทธาในสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับ ช่วยมอบความเชื่อมั่นให้กับฉัน เพราะโพสต์รูปในชุดต่างๆเพิ่มเติมและช่วยให้เธอ คว้า ข้อตกลงต่างๆในด้านแฟชั่นนะครับปรากฏการณ์ชื่อเสียงโด่งดังข้ามคืนของเธอนั้น นะครับเกิดโฆษกของวาติกันพยายามอธิบายว่าบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ของโป๊ปนั้นมีคณะทำงานชุดหนึ่งเป็นคนดูแล นะครับและเรากำลังขอคำอธิบายจาก Instagram นะครับนอกจากนี้นะครับกาติบอโตแล้วนะบัญชี Instagram ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสยังถูกกล่าวหา กดไลค์ภาพวาบวิวของนางแบบอีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่า มากอตฟล็อกนะครับซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นดังข้ามคืนเลยนะจริงๆแล้วศาสนาคริสต์นะฮะก็ไม่ได้ห้ามนะไม่เหมือนศาสนาพุทธที่ห้ามผู้นำศาสนานั้นมีภรรยานะมันต่างกัน นะครับแต่ละศาสนามีสอนให้คนเป็นคนดีมีข้อแตกต่างกันนะครับแต่เวลาเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นก็คนแต่ละความเชื่อก็จะมีลักษณะเดียวกันนะครับในเรื่องของโควิด -19 การกลายพันธุ์เกิดขึ้นในไนจีเรียแอฟริกา นะครับก็เป็นคนละสายพันธุ์นะครับจากอังกฤษนะครับอังกฤษตอนนี้ก็ระบาดไปเยอรมนีลามมาญี่ปุ่นนะแต่ยังไม่ได้เข้ามาไทยในส่วนของไทยเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่มาจากอินเดียนะครับสำหรับสายพันธุ์ของ ที่มีการกลายพันธุ์ นะครับ ของอังกฤษนะครับแล้วก็ของไนจีเรียนั้นก็มีความรุนแรงทางติดเร็วนะตายเร็วว่าง่ายๆนะครับซึ่งโควิด -19 ตอนนี้ทะลุ 80 ล้านคนไปแล้วนะครับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาและหลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยกำลังเกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 วันอะไรวันคริสต์มาสซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนในเชิงงานสังเคราะห์ไว้แล้วนะครับว่าในเชิงสถิติแล้วจะเกิดปรากฏการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้น นะครับสิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองฮะหลังจาก 25 ธันวาคมไปแล้วเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหมเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีเกิดการคาร์บอมเกิดขึ้น นะครับหลังจากนี้จึงจะมีปรากฏการณ์อะไรหนักๆโดยเฉพาะการแพร่ระบาดโควิด -19 นะการตายซึ่งมากกว่า 1.7 ล้านคน การแพร่ระบาดซึ่งมากกว่า 80 ล้านคนกำลังจะส่งผลกระทบ นะครับต่อคนทั่วโลกนะครับวันนี้ไม่มีประเทศใดในทวีปใดของโลกนะครับที่ไม่มีการติดเชื้อโควิด -19 ทุกตารางนิ้วมีการติดเชื้อโควิด -19 เป็นการแพร่ระบาดที่ใหญ่ที่สุดและประเทศที่ได้ประโยชน์สูงสุดในการขายวัคซีนหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกาในเชิงงานสังเคราะห์อย่างที่ผมเคยเรียนไว้ตั้งแต่ต้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน